ขณะนี้เราก็ใกล้เข้ามาถึง เขาคิชฌกูฏแล้วนะครับ ข้างบน ที่เป็นลูกเล็กๆอยู่ข้างบนเห็นไหมครับซูมไม่ถึงนะฮะนั่นคือพระบาทพวงนะที่อยู่ข้างบนนะครับ
ขึ้นเขานอนได้จริงไหม
นะครับสิ่งแรกเมื่อมาถึงวัดพวงนะฮะ จะต้องมาที่จุดจำหน่ายบัตรนะครับ200 บาท ต่อคนนะครับ200 บาท หลังจากเราซื้อบัตรตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะไปรอรถตรงจุดนู้นนะฮะตรงคิวรถวัดพวงนะฮะตามมาครับ มาช่วงนี้ฝนก็จะเข้ามาป้วนเปี้ยนหน่อยนะครับช่วงนี้ ตรงจุดนี้เราก็สามารถจะเลือกรถได้เลยนะฮะ คิวรถวัดพวง จุด ขึ้นรถอยู่ตรงนี้นะฮะเราก็จะ ขึ้นเขากันต่อไป ตรงจุดนี้เมื่อซื้อบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็
อย่าเพิ่งออกนะ
มารอได้เลยนะครับมารอตรงนี้ได้เลย เอ๊ะรถนี้วิ่ง24 ชั่วโมงไหมน้อง
24 ชั่วโมงจ้ะ
จนถึงวันที่เท่าไหร่ 29เลยใช่ไหมแล้ววันสุดท้ายใช่ไหมที่ว่าวิ่งที่ว่าขึ้นฟรีอ่ะใช่ไหมคือวันที่เท่าไหร่
29 29จ้ะ
29ใช่ไหม คือเดินจากข้างล่างเลย แน่ไหม
อันตรายอ่ะ
โฟวินขึ้นได้
อันนี้จะครั้งที่สอง ครั้งแรก อีกรอบหนึ่งพี่หมูเปลี่ยน
ขึ้นมาไม่ใช่เรา โด
ดูดิ คนเขาทำแบบคุณแล้วคนเขาทำแบบคุณ
ศาลเจ้าแม่ลับแลนะครับสาธุสาธุ ตอนนี้ก็ขึ้นมากลางเนินแล้วนะครับ เลยครึ่งทางมาแล้วครับ อีกสักพักหนึ่งก็จะถึงสู่ยอดเขาแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เห็นเลย
ยายถึงแล้ว โอ๊ย
จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
จะไหล จะไหล ถึงแล้ว
จะถึงแล้ว
แล้ว
สบายครับคนไม่แออัด
เออใช่คนไม่แออัดจริงด้วย บริจาคไม้เท้า
ขอต้อนรับสายบุญที่มากับรถหมายเลข16 17 20 20เก็บให้ดี ลงมาแล้วสายบุญ
เสลี่ยงเสลี่ยง
เนาะคุณแม่แล้วก็ตัวเล็ก
นั่งเสลี่ยง ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึง
จังหวัดใดเนาะจะเป็นเจ้าภาพข้าวสารให้สักหนึ่งกระสอบ
ทางขึ้นเขาคิชกูฏเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ และต่อไปเราก็
เป็นกระสอบสุดท้ายหนึ่งกระสอบ 500 บาทถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
มาดูกันครับว่าเราจะใช้เวลา นานแค่ไหนครับกว่าจะขึ้นจากตรงนี้เดินขึ้นไปข้างบนกี่นาทีตามมาครับ
ที่กำลังอาจจะตรงมาจุดกองบริการเลยจ้ะสายบุญจ้า
จุดที่เข้ามานี้สำหรับคนสูงอายุนะฮะก็จะมีไม้เท้า ไว้บริการนะฮะตรงนี้นะครับ สามารถเข้าไปหยิบได้เลยนะครับไม่ต้องเสียตังค์นะครับไม่ต้องเสียตังค์ เพียงแต่ร่วมทำบุญเท่านั้นฮะร่วมทำบุญนะครับ ตรงจุดที่จะขึ้นนะฮะคือเรียกจุดสกัดนะครับคือดอกไม้ห้ามดอกไม้ห้ามธูปเทียนนะครับหรือว่ากล่องโฟมนะถุงพลาสติกนะครับห้ามเข้าไปข้างบนเด็ดขาดเลยนะครับ มาวันนี้คนไม่แน่นหนานะครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะ ดอกไม้ธูปเทียนห้ามนำขึ้นไปด้านบน สิ่งที่จะติดไปข้างบนได้จะมีแผ่นทองกับผ้าแดงเท่านั้น
นะครับสำหรับท่านใดที่เดินไม่ไหวนะฮะก็จะมีเสลี่ยงไว้รองรับนะฮะเนี่ยที่เห็นนะครับเห็นไหมครับ ขาขึ้นจะอยู่ที่800นะครับน้ำหนักไม่เกิน70โลเนาะ ถ้าเกิน80โลก็จะอยู่ที่ 1,000 นะครับครับโชคดีครับ นี่ครับที่เห็นนี่คือเสลี่ยงนะฮะหาดูได้ยากนะครับ ท่านสามารถจะมาดูได้ที่เขาคิชกูฏเท่านั้นนะครับที่นี่นะฮะ จะมีไว้บริการตั้งแต่จุดขึ้นไปเลยนะครับ
แม่หนีไปแล้วอ่ะ
โอ้หนี ไม่พ้นหรอกเชื่อดิดูไปได้ไม่ไกลหรอกนะฮะ
สา ย บุญจ๋า
ทุกปีที่มานี่เราจะไม่เจอด่านป่าไม้ตรงนี้นะปีนี้เราจะมีจุดสกัดอยู่ตรงนี้นะฮะ
หมายเลข ก่อนลงจากรถตรวจดูทรัพย์สินให้เรียบร้อย
อุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏสวัสดีครับสวัสดีครับ
กระเป๋าสตางค์โทรศัพท์ เดินเข้าห้องน้ำมองไปทางขวามือนิดเดียว
ตอนนี้คือสตาร์ท
มอง
เป็นต้นไม้
น่าจะเป็น
เอาไว้ไหมมายัง มาแล้ว
ถ้าเดินประมาณจุด
ไอ้เก๋คือสลิง แท็กกันไหมแม่
จับจองเป็นเจ้าของ
เดินขึ้นมาสักพักก็จะถึงเนินเมตตานะฮะตรงนี้นะครับ
เราปิดทองขึ้นไปเรื่อยๆเราเดินทางปูชนียสถานตรงไหนเราก็แวะปิดทองขึ้นไปเรื่อยๆปิดทองพระวันนะผ่องใส
บรรยากาศที่นี่ก็จะมีร้านสวัสดิการนะครับมีตลอดทางนะครับที่นี่นะฮะ และที่สำคัญนะครับนี่สุขาชายหญิงครับ
จิตใจเรืองรองผุดผ่องทั้งกายและใจ
ไว้บริการเลย
เราได้มีโอกาสได้มาแสวงบุญปิดทองพระครั้งหนึ่งสมาธิเยอะ เลาะตะเข็บกันแม่น้ำเมยขึ้นไปท่าสองอย่าง มีสะพานข้ามมองเห็นกันบางทีก็มองเห็นทุก ค่อยๆย่างค่อยๆเดิน
ช่วงนี้ฝนก็ลงเม็ดหนาขึ้นนะฮะ แต่การเดินเราก็ยัง ดำเนินต่อไปครับไม่มีหยุด เป็นบุญวาสนาครับ มาให้โชคครับมาให้โชคให้ลาภครับสาธุสาธุ โอ้ เหมือนทรงนกกระจาบฮะ
ไปเร็วพี่หมู
นกกระจาบท้องแดง
รับรองถูกหวยแน่
ครับสอบถามผู้รู้หน่อยครับว่านกสายพันธุ์อะไรครับ
มีทางอันโทรมาแล้วเนี่ย โทรมาแล้ว
อยู่เส้นทางระหว่างขึ้นเขานะฮะ
ฮัลโหลครับ ครับ ครับ
นี่ครับ ท้องแดงครับทรงนกกระจาบนะทรงเหมือนนกกระจาบแต่ไม่ใช่นกกระจาบนะครับ
ใจสู้ ยกโบแกงมพี่หมูถ่ายตรงจุดนี้กันน่ะถ่ายเนี่ยอ่ะพี่หมูหันมาน้องวันหันเนี่ยเดี๋ยวยังไม่มีคนถ่ายสิ
ไม่เป็นไรแล้วไม่บอกมา
เดินมาเรื่อยๆนะครับร้านค้าเนี่ยมีตลอดจริงๆนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำเรื่องอะไรนะครับมีน้ำ ไว้บริการตลอด
10 เมตรก็ถึงแล้วคุณโยม เหลืออีก120 เมตรเชื้อเชิญเนาะจะร่วมบุญร่วมกุศล ใส่ไปในบาตร ใส่ไปในนี้เลย คุณโยมจะสิ่งที่อยู่คนใหม่เนาะอันนี้คือเพชรสัญลักษณ์แห่งความร่ำรวยคุณโยม เพื่อแก้ไม่แก้คุณไสยแก้สิ่งอัปมงคลของเราพูดผีปีศาจอย่างนี้ อันนี้สาลิกาเรียกทรัพย์ใส่ไว้รอบคองบนค้าขายอย่างนี้คุณโยม ป้องกันเรา เชื้อเชิญร่วมบุญร่วมกุศลกันเนาะกับทางวัดคุ้งสมภารของเรา เชื้อเชิญนะคุณโยมที่กำลังเดินขึ้นมามาถึงสามแยกก็เลี้ยวซ้ายขึ้นมาทางนี้คุณโยม เลี้ยวซ้ายขึ้นมาทางนี้ เชื้อก่อนนะคุณโยมเราเดินน้ำร้อนน้ำชากันก่อน
ว้าวบรรยากาศครับ โอ้ยหมอกมาเต็มเลยครับ ดูสิครับAmazing ว้าว My God
อุปสรรคตอนนี้ก็คือฝนเนาะ
บรรยากาศ มองลงไปข้างล่างดูสิครับโอ้โห เห็นไหมครับ เนี่ยครับพอร้อนมาเจอกับ ฝนนะฮะ เกิดหมอกขึ้นมาดูดิครับ สวยมากครับ
ภัยอันตรายไม่ให้เข้ามาก้าวก่ายเอามาหนูมารับสายสิญจน์ไปผูกข้อมือกัน ทำไมจะผ่อนกันก่อนเนาะ ดื่มน้ำร้อนน้ำชากันก่อนพักให้หายเหนื่อยหายเพลียกัน
ค่อยๆเดินกันขึ้นมานะคุณโยมระวังมันลื่นนะมันหนักคุณโยม
จุดนี้จะ ดื่มน้ำชาฟรีนะที่นี่นะครับ
ฝนตกเลยระวังระวังกันนิดหนึ่งเนาะ
นี่ครับ
แวะดื่มน้ำร้อนน้ำชาก่อนคุณโยม แวะดื่มกันก่อนหยิบดื่มเอา อย่าดูหมิ่นบุญกรรมว่าทำน้อยจะไม่ด้อยทำช่องสนองผลเหมือนตุ่มน้ำวางหงายรับสายชน ยังเต็มล้นด้วยอุทกที่ตกลงอันปราดสั่งสมบำบุญเนาะประพรมน้ำมนต์ทางโน้นก่อนคุณโยมประพรมน้ำมนต์กันซะก่อนขับไล่สิ่งสกปรกน้ำตัดกันไม่ขาดคุณโยม เกิดมาก็มีเทวดาคุ้มครองเราทุกคนตั้งแต่วันเกิดจนวันตาย วันอาทิตย์มีเทวดาคุ้มครองอยู่6 องค์คุณโยมวันจันทร์15วันอังคาร8วันพุธกลางวัน17วันพุธกลางคืน12วันพฤหัส19วันศุกร์21วันเสาร์10พระเกศ9ก่อนเนาะ เรามาจังหวะฝนมันตกที่หลวงโปรยปลายลงมาเทวดาลงพรมน้ำมนต์ให้คุณโยม
ก่อนจะถึงยอดเขานะฮะเราจะแวะดูรอยเสือใหญ่นะฮะก็รอยกวางทองนะฮะ
มาคุณโยมแวะดื่มน้ำร้อนน้ำชากันก่อนคุณโยมแวะดื่มน้ำร้อนน้ำชากันก่อนเนาะ
นี่ครับ เราไปดูกันครับ
พักผ่อนหายเหนื่อยหายเพลียกันซะก่อนหลวงบุญท่านได้ตั้ง หลวงปู่ท่านได้ตั้งกองบุญเอาไว้ตั้งแต่นะคุณโยม เรามาสองครั้งสามครั้งครั้งก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จก็เพราะว่าบารมีเรายังมี ไม่เพียงพอฉะนั้นเป็นเจ้าภาพถวายน้ำ3แพ็คก็100 บาทคุณโยมมารับเพียงแค่ปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุข เชิญนะคุณโยมไปทำ100 บาทก็บอกหลวงตาทุกแอบอยากหลวงตาไม่เห็น เดี๋ยวจะหาว่าหลวงตาไม่ให้ว่าองค์วันจันทร์มี15วันอังคารมี8วันพุธกลางวัน17วันพุธกลางคืน12วันพฤหัส19วันศุกร์21วันเสาร์10พระเกศนั้นมี9คุณโยมใครจำไม่ได้ว่าคล้ายๆคล้ายว่าเกิดวันไหนก็ใส่พระเกศไป9 บาทเนาะคุณโยม เชิญเนาะหยอดใส่ฝาใส่ตู้ก็ดี มารับสายสิญจน์ไปผูกข้อมือกันคุณโยมผู้หญิงผูกมือซ้ายผู้ชายผูกมือขวา ผูกฉลกมีทรัพย์รับโชคอยู่เย็นเป็นสุขผูกเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองเนาะคุณโยมไรเดียงสาศรัทธาเกิดน้ำใจแรงข้อมือกันผู้หญิงผูกมือซ้ายผู้ชายผูกมือขวานะคุณโยมผูกฉลกมีทรัพย์รับโชค
เราอยู่ เทียบชั้นกับเมฆแล้วนะครับยอดเมฆเลยนะฮะ
ผูกเป็นสิริมงคลและมาเป็นต้องอธิษฐานคุณโยม
เห็นไหมครับที่เห็นนั่นก็คือภูเขานะครับเห็นไหมครับ
ศรัทธาจึงจะสำเร็จอธิษฐานเด็ดๆอยากสำเร็จก็จะสำเร็จ
ยอดเมฆเคลื่อนลอยผ่านเห็นไหมครับยอดเมฆฝนนะฮะ
แรงใดไม่ใช่แรงเท่าแรงอธิษฐานแรงมากพบแรงชาติแรงตลอดแรง
โอ้โห Amazing เลยครับ สวยงามมากครับ
ใจไปในตู้เลยคุณโยม
โอ้โหมุมนี้
รับสายสิญจน์เนาะไปผูกข้อมือผู้หญิงผูกมือซ้ายผู้ชายผูกมือขวานะคุณโยม
น้อยคนที่จะได้แวะขึ้นมาดูนะฮะเป็นมุมนี้นะฮะ แล้วมีพระ ยืนอยู่ตรงนี้ฮะตั้งงานอยู่ตรงฟ้านะครับโอ้โหเหมือน
ใส่ไปตลอดคุณโยมเมื่อกี้
อยู่บนชั้นสวรรค์ชั้นฟ้าเลยนะครับ
จะได้วัตถุมงคลมันถูกคุณโยม
ตรงจุดเนี้ยถ้าขึ้นเขาคิชฌกูฏแวะมานะฮะเป็นจุดรอยเสือใหญ่นะฮะเห็นไหมครับ
สาธุสาธุ เชิญเนาะ
เนี่ยครับ
รับสายสิญจน์ไปผูกข้อมือกันผู้หญิงผูกมือซ้ายผู้ชายผูกมือขวานะคุณโยม
รอยเสือใหญ่เห็นไหมฮะเป็นรอยตีนเสือเลยครับ
ซ้อมซะก่อนว่าข้างไหนข้างซ้ายข้างขวานะ
สวยงามมากครับ Amazing จริงๆเลยฮะดูครับ
ซ้อมให้มันดีซะก่อนคุณโยม บางคนผูกผิดข้างก็มีแล้วแก้ใหม่อุตรุดเลย อาจจะเจอนักคนนะก่อนมาต้องซื้อขายกันมาได้คุณโยมใครอยากได้ก็ต้องสร้างเองเนาะ เชิญนะร่วมบุญร่วมกุศลกันอย่าดูหมิ่นเรื่องคำว่าทำน้อยจะไม่ด้อยตามต้องสนองผลเหมือนดุจน้ำวังหงายรับสายชน ว่าไงคุณโยม ยังเต็มล้นด้วยอุทกที่ตกลงเอาแลกเหรียญเปลี่ยนสตางค์ทางโน้นนะคุณโยม แลกเหรียญใครจะเป็นเจ้าภาพถวายน้ำ3 แพ็คคน100 บาทคุณโยมมารับวัตถุมงคลไปใส่สร้อยห้อยคอกัน
เราก็เปิดให้เราแล้ว เดี๋ยวฝนมันจักจักขึ้นมาเฮ้ยเดี๋ยว พอถึงสุดแล้วก็ไม่ไหว
เดินขึ้นมานะ โอเคเชิญ สาธุสาธุยอมรับเลย นั่งพักผ่อน
ขึ้นได้น่ะ ขาลงมันสูงอยู่แล้วล่ะ ขาขึ้นนี่แหละมันชัน เราต้องยิ้มสู้ ขาลงขาอ่อน มันสวยอยู่แล้ว เดินริมริมหน่อย โอ้ยเก่งกันจังเด็กน้อยใหญ่ขาจังวะ
และแล้วเราก็มาถึง ยอดเขาคิชกูฏนะครับ ไปดูกัน ไปดูก้อนหิน ก้อนมหัศจรรย์นะฮะ ที่ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขา วันนี้คนไม่พลุกพล่านฮะ ชิลมากครับวันนี้ครับมีเวลา ถ่ายรูปกันมีเวลานั่ง กราบไหว้กันแบบยาวๆกันไปเลยนะครับ
แต่เอารูปแม่สวยๆนะ
แม่ผู้พิชิตเขาคิชกูฏ พอขึ้นมาถึงยอดเขานะครับฟ้าก็เปิดให้เลยนะฮะโอ้โหดูนะครับ ตอนขึ้นมานี่ เมฆหมอกฝนมาเต็มครับ ช่วงนี้ฟ้าเปิดแล้วนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดอำนวยการนะฮะกองอำนวยการพุทธบาทนะฮะ ก็จะมีจำหน่าย วัตถุมงคลนะฮะแล้วก็ โพเงินโพทองนะฮะ ในการทำบุญนะฮะ
เนี่ยอาจารย์แรกมาคลึกหรือตอนนี้มาหน้าผ่องกัน จะมาไม่ต้องขี่ ลึกเลย
พอมาถึงยุค หลวงพ่อเขียนนะฮะในปีพ.ศ. 2515นะครับเป็นต้นมานะครับพระครูธรรมสอนกุลนะฮะจึงได้นำพาหมู่คณะ พัฒนาสถานที่นะครับเช่นทำทางขึ้นสู่ยอดเขา ทำระบบน้ำระบบไฟฟ้าและพัฒนาสถานที่ชำรุดทรุดโทรม ตลอดจนถึง เกิดการแพร่หลายมีผู้ขึ้นมากราบไหว้นะฮะรอยพระพุทธบาทกันทั่วสารทิศนะครับจากเดิมที่เคยเปิดให้ปีละ15วันนะครับ ก็ได้มีการขยายเวลาออกไปเป็น60วันนะฮะ และถือปฏิบัติการสืบมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับนับได้ว่าเป็นยุคที่เจริญรุ่งเรืองที่สุด ท่านพ่อเขียนบริหารงานจนถึงปีพ.ศ. 2555 ก็ได้มรณภาพลงนะฮะท่านได้มรณภาพช่วงปี 2555 นะครับ รวมระยะเวลาที่ท่านบริหารงานอยู่ที่วัดนะเป็นเวลา40ปีนะครับ40ปี และมายุคปัจจุบันนะครับ คณะสงฆ์ได้มอบให้พระครูประดิษฐ์ศาสนการนะครับเป็นประธานในการสืบสานประเพณี รวมระยะเวลาจากที่พบรอยพระพุทธบาทเมื่อปีพ.ศ. 2397 จนถึงปัจจุบันนะครับ169 ปีนะครับที่คณะสงฆ์ได้นำพาทุกภาคส่วนร่วมกันสืบสานประเพณีจนถึงปัจจุบันนี้นะครับนี่ก็คือประวัติที่ใครๆที่ยังไม่เคยรู้นะฮะว่า ยอดเขา พระบาทคิชกูฏเป็นมายังไงก็ตามนี้เลยนะครับผมสาธุสาธุ นะครับที่เห็นนี้คือ รูปหล่อเหมือนองค์ท่านนะครับซึ่งท่านได้มรณภาพเมื่อปี 2555 นะฮะ ซึ่งท่านก็บริหารวัดเนี่ยมาร่วม 40 ปีนะฮะรวม 40 ปีได้นะครับจนถึงปัจจุบันนะฮะ สาธุสาธุนะครับ
Lu maki piang lu. Lu ki santi kanan.
ตามเว ทิตาโภ เว ยานมาเตโนมาเต ตันตเรโกนายโยภวะ นาปโย โย นากามาปัน เทโม มาเว ตุงโต
ครับ
วาปะกนา
ไปกลับบ้านแล้ว นะครับถึงเวลาก็ต้องกลับนะครับ หลังจากพาแม่มานะครับใช้ ระยะเวลาขึ้นมาเนี่ย ชั่วโมงครึ่ง ขาลงนี่ก็น่าจะไวกว่านะฮะวันนี้บรรยากาศดีมากเลยไม่มีแดดฮะไม่มีแดดแล้วก็ บรรยากาศโคตรชิลฮะชิลมากเลย ก็ไม่ได้เจอแม่วันนี้ดีใจมากที่ได้ขึ้นเขากับแม่นะโคตรดีใจเลย ไปครับลงแล้วครับวันนี้เราจะกลับไปพักที่บ่อไร่นะฮะพาแม่ไปกินข้าวต้มนะฮะ
เออไป เดี๋ยวปีหน้าหนูจะพาแม่ขึ้นแบบนี้บ้างเดี๋ยวต่อไปยายก็ต้องขึ้นอย่างนี้แหละ
แม่70 โล800ถ้าเกิน70 1,000
หมายถึงว่า
ผู้พิชิตเขาคิชฌกูฏ
งานนี้น้องไม้ได้ใจสุดๆเพราะว่าปกติคนอื่นก็คือ <laughs> ลงจากเขาแล้วก็โดนกระเด็น
เจ๊เถิดเนาะร่วมบุญร่วมกุศลกันกับทางวัดทุ่งสะพานของเรา ทำบุญถวายน้ำ3 แพ็ค100 บาทคุณโยมทางนี้รับเบี้ยแก้ไปเนาะ Google ได้ เบี้ยแก้แล้วมันจะขึ้นมาให้เห็นคุณโยม เจ๊เถิดหรือเปล่าคุณโยม
ตะแคงเขียนแม่ตะแคงเขียน ตะแคงเขียนหน่อยจะติด
เลยว่ารักกูหลงกูมีกูคนเดียว
เจ๊เถิดเนาะร่วมแดงใส่กระเป๋าถือใส่กุญแจรถ
น้องบอกสิไม่เหนื่อยเลยบอกพี่หมูไม่เหนื่อยเลย
บางทีมีพูดผีปีศาจจะได้มีความหมาย
ไม่เหนื่อยเลยไม่อยากคุย
เกะกะไหมร่มอ่ะเกะกะไหม
ไม่เกะกะเลยไม่เป็นอุปสรรค
เหรอ
ไปเกิดเป็นมาที่เดือดเกิดไม่ใช่ที่ใคร
ส่งภาพวิวให้เหมียวด้วยนะ
นะ ในโลกนี้ถ้าเกิดกันทุกคนคุณโยม
เดี๋ยวพี่ส่งภาพวิว
ได้อยู่
ซื้อมีปะ
แต่วันนี้ก็ไม่ค่อยเมื่อยขาเท่าไหร่ นะแม่ไหวไหม ไหวต้องให้เขาขึ้นมาก่อน
นะ
ไป bye bye กลับบ้านเรา
เพราะว่าเป็นลายมือที่จบสูงมากผมไม่สามารถที่จะอ่านออกได้ เรียนเชิญจุดกองบริการได้เลยจากสายบุญจ๋า
พาแม่ไปห้องน้ำก่อน
เป็นข้าวสารกระสอบที่ 31
ไหว้พระศิวลีก่อน
นะครับก็ลงสู่ จากด้านบนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงจุดที่รถ ขึ้นมาส่งตรงนี้นะฮะจากขาขึ้นไปจับเวลาพาแม่ขึ้น ชั่วโมงครึ่ง รู้ไหมครับว่าขากลับมา ใช่เพราะเราต้องบวกนั่งพักนั่งแล้วก็ นั่งปิดทองข้างบนอีกนะฮะเบ็ดเสร็จ ใช้เวลา3 ชั่วโมงครึ่งนะครับ มาไฟนี้นะฮะทั้งขึ้นทั้งลง ก็ถือว่าใช้เวลาพอสมควร แต่ถ้าเป็นรุ่นสุขภาพแข็งแรงนี่นะ เต็มที่ก็ชั่วโมงกว่าไม่เกิน2 ชั่วโมงโอเคนะฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้น ความสนุกตื่นเต้นตอนลงเขาอีกนะครับตามมา
กับครอบครัวคุณสุชาติ องุ่นศรี
พี่โอมาให้
เก่งมากพรอ่ะ
เดินตัวมาจุดโคศกเลยใจบุญจ๋า
ไม่เห็นไม่ใช่เห็นแม่บอกว่าจะ
ขอบคุณทีมงาน
อยากมาขึ้นเขาด้วย
นายกตั้ม นายกคนหนึ่ง
มีรถหน้า
เฮ้ยแต่เขาขับช้าอยู่ป้า อันนี้ด่านที่เราจ่ายตังค์ไง40 บาท ตั๋ว
ฮะ
ร้านค้าเต็มไปหมด
เย้ เย้เย้ กะหรี่ครับ
แล้วก็เดินข้ามไปไงไม่ว่าเราอะ
นี่ กินนู่นเลยใช่ไหม
ที่เขาไปจองร้านข้าวต้มไปแล้วค่ะ